Nickname ของเขาว่า Sunshine State แปลว่าแบบโอ้โหแบบสว่างมากพระอาทิตย์แบบรุนแรงมาก ไม่อยากลุกเลยคนเสิร์ฟสวยมาก จะบอกให้ว่าแบบเป็นอาหารเช้าที่แบบครั้งแรกที่ตื่นเต้นอ่ะ
เป็นไงพี่ฟุ๊ก
โอ้โหแม่งอ้วนแน่นอนอ่ะ
แล้วอร่อยไหมอ่ะ
มันแบบโอ้โหขนลุกอร่อยอะ อร่อยแบบเอาจานนี้ทิ้งเลยเอาจานใหม่มาขอร้องอ่ะที่นี่เนี่ยมันชิลเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเย็นลองนึกภาพถ้ามันร้อนดิตอนเนี้ยสี่สิบองศาเงี้ยตายนะครับ
ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เหมือนมันชอบให้เล่นอ่ะ
เอาจริงๆนะ ตั้งแต่ผมเคยไปเที่ยวต่างประเทศมาเนี่ยไม่รู้กี่ประเทศแล้วแล้วไปสวนสัตว์มาไม่รู้เยอะแค่ไหนเนี่ยผมไม่เคยเห็นเพนกวินสวยขนาดนี้นะในชีวิต รถสะเทินน้ำสะเทินบกหรือเรือสะเทินน้ำสะเทินบกไม่รู้มันเรียกอะไรดี
เออรถสิ
เป็นทัวร์ที่ค่อนข้าง relax มากเลยอะ
หนาว